สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรรณิการ์ พัทโพธิ์ศรีนะคะ เป็นตัวแทนของสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ วิชาศาสตร์พระราชานะคะ วันนี้จะมานำเสนอ วิสาหกิจของชุมชนนะคะ การทำ น้ำผึ้งจากชันโรงทำเป็นในรูปแบบของสบู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคนที่ทำเลยนะคะ อันนี้คือพี่โน้ตค่ะ
ค่ะ
คนที่ทำสบู่ชันโรงนะคะ พี่โน้ตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะดิฉันนะคะพี่นะชื่อยอดขวัญอุจจวาทีนะคะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงชันโรงนะคะอยู่ที่หมู่1ตำบลวัดยางงามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ โอเค
พูดถึงที่ จุดประกายที่เราทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยค่ะ
หลักๆเลยก็พี่เดิมทีเนี่ยพี่เลี้ยงชันโรงอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้พี่อ่ะ ช่วงนั้นโควิด พี่อาบน้ำบ่อยมากแล้วอย่างพี่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ศูนย์พักคอยด้วยพี่อาบน้ำบ่อยเกิดผิวหนังแห้งตึงนี้เราก็หลักๆเนี่ยเรารู้จักสรรพคุณของน้ำผึ้งชันโรงอยู่แล้วค่ะทีนี้เราก็เลยเอาลองคิดดูเราได้รับการเรียนรู้เรื่อง การทำสบู่จากกศน. แล้วทีนี้เราอยากลองจากเดิมเนี่ยสูตรมันก็เป็นน้ำผึ้งปกติทั่วไปแต่ทีนี้เราเลี้ยงชันโรงอยู่แล้วเราก็เลยอยากลองเอาน้ำผึ้งชันโรงนะคะมา ต่อยอดกับตัวสบู่ของเราแปลจากสูตรน้ำผึ้งปกติเป็นสบู่น้ำผึ้งชันโรงค่ะซึ่งสรรพคุณของน้ำผึ้งชันโรงเป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่าสามารถลดอาการอักเสบของผิวได้ดีต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้านเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ดีพอนำมาเป็นสบู่ตัวนี้ปุ๊บพี่ก็มีการลองผิดลองถูกปรับสูตรนะให้มันเข้ากับผิวพี่ แล้วก็เริ่มใช้แล้วทีนี้ก็เริ่มแรกก็แจกจ่ายเพื่อนใช้ก่อนทุกคนบอกว่าโอเคมีติบ้างมีอะไรบ้างพี่ก็พยายามปรับเรื่อยมาจนณปัจจุบันนะพี่ทำสบู่ตัวนี้ขายมาเป็นเวลา4 ปีแล้วนะคะก็ซึ่งมีลูกค้าใช้ประจำค่อนข้างเยอะเยอะเยอะพอสมควร ยอดจำหน่ายพี่นะเมื่อปีที่แล้วนะคะ มากกว่า 10,000 ก้อน ค่ะ
ค่ะ อันนี้ คือผลิตภัณฑ์นะคะ
ใช่
อันนี้ขายในราคาเท่าไหร่แล้วก็ยังไงบ้างคะ
ค่ะอันนี้ถ้าราคาขายปลีกนะคะพี่จะขายอยู่ที่ก้อนละ40 บาทแต่ก็จะมีลูกค้านะคะที่สามารถ รับไปเพื่อต่อยอดธุรกิจของเขาบางคนมีร้านชำอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถนำไปวางขายได้ค่ะก็จะมีเรทราคาที่ ต่ำลงมาอีกเพื่อที่ให้สามารถนำไปทำกำไรได้ค่ะ
แล้วเราก็แชร์ เรื่องวิธีการทำหรือว่าเราแชร์ความรู้เพื่อให้เขาสามารถทำได้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะก็ส่วนหนึ่งแล้วพี่ก็มีทำเวิร์กช็อปด้วยนะคะตามตลาดต่างๆแล้วก็ตลาดที่เขาเชิญไปนะคะแล้วก็จะมี อาจจะมีแบบบางทีของกศนเนี่ยค่ะก็จะเชิญพี่ไปเป็นวิทยากรด้วยแล้วส่วนตัวแล้วพี่ก็จะลงคลิปวิธีการเลี้ยงวิธีการทำต่างๆในหน้าเพจยอดขวัญชนรงค์อยู่แล้วค่ะ
อื มค่ะเดี๋ยวเราไปดู วิธีการเลี้ยงชันโรงกัน
มันกัดนะเว้ย อ้าวมันเปิดทางไหนวะว่าพี่เปิดทางไหนวะบ่ะ อ่ะ
อืมพี่เห็นพี่
ว้ายดูมันกัด1 2 3
อืม
นี่ก็อยากชวนเขาอ่ะลูกกลับไปนะ โอเค เดี๋ยวจะตรงไหนเห็นเข้าไปนะเข้าไปนะ อันนี้สวยอันนี้สวย
อืมอืม
จะถ่ายหรือจะอัดวิดีโอมาเดี๋ยวพี่เปิดให้
อัดวิดีโอ
กลับแน่อันนี้
อันนี้คือมันได้ยังคะยังใช่ไหม
ใช่นี่น้ำหวานนะอันนั้นนะเห็นนะกลุ่มน้ำหวานเห็นชัดเลย
อ๋อ อืมแล้วเราก็
นั่นคือกลุ่มน้ำหวานใช่ใช่
เอาจากตรงเนี้ย
ตรงนี้ค่ะที่ไปทำสบู่นี่เลยใช่เลย
อื ม
ใช่ตรงนี้เป็นกลุ่มไข่
แล้วเราจะต้องไปเคี่ยวหรือไปอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อพี่จะ กวนร้อนก่อนทำกลีเซอรีนก่อนอุ้ยออกมาแล้วไป
อ๋อ อ๋อปิดปิดปิดเลยค่ะ
อย่านะอย่านะ ไม่ได้อยากกวน
เก็บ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 
แค่ขอดูหน่อย เขาก็จะกัดอ่ะเขาจะต่อสู้ปกติแหละแต่พวกนี้นะน่าสงสารเขาสู้เขาก็ตัวเขาก็ตายเขากัดเราอ่ะ
อืม อืม
ใช่ใช่ เออพี่เลี้ยงเหมือนตัวพี่บางวันพี่ยังอยากกินส้มตำเลยบางวันพี่ก็อยากกิน KFC ใช่ป่ะพี่ก็ให้เขาเลือกเลยว่าพี่ก็ปลูกให้มันหลากหลายไป
อืม
จริงๆการที่ปลูกอะไรที่หลากหลายนะมันก็ เราจะได้มันจะได้มีอะไรนะสรรพคุณที่หลากหลายด้วยเพราะว่าเขาก็จะไปเอาสรรพคุณจากดอกไม้นั้นดอกไม้นี้ยางไม้นั้นยางไม้นี้มารวมกันอยู่ในนี้มันยังกัดอยู่
อ๋อ ใช่มันเริ่มกัดแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ
นี่แหละ
ก็คือ
มารวมอยู่ในตัวเขา
ชันโรงเนี่ยเขาก็จะหา อาหารของเขาเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ทำเป็นรังแล้วก็เดี๋ยวเขามาอาศัยอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็จะหาอาหารโดยปริยายของเขาเองแล้วก็รอคอยวันที่ถึงกำหนดมันก็จะมีน้ำหวาน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะเก็บน้ำหวานตัวนั้นมาผลิตเป็นสบู่
มาทำเป็นสบู่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
สบู่ชันโรงนะคะก็คือจะมีวิธีการทำและวิธีการเลี้ยงประมาณวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่โน้ตมากเลยค่ะที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะขอบคุณค่ะ